เบิ่งพี่น้องเอ้ยแคบ ก่อนจะไปเดี๋ยวต้องแวะ หา คุณหมอก่อนครับ คิดฮอดหมอไปแวะหาหมอก่อนครับ พร้อม ถอยบาท ถอยหยากไปเล่น
ระวังรถเด้อ
นะ
พร้อมแล้วเหรอ
ก็ขึ้นรถ นะครับพี่น้องเตรียมพร้อมครับ
เอ้ย
หกโมง โมงตรงครับ
สวัสดีครับ สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกับครูกวางก็ กำลังจะออกเดินทางจาก คอนโดนะครับอยู่ที่นวนครนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ ติ๊กบัตรครับ แล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางยาวๆกันไปเลยครับ วันนี้เราสองคนจะ เดินทางไป ที่ไหนนะครับ อ่าก็คือวันนี้เราจะเดินทางไปให้ กำลังใจลูกสาวครับ ให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งครับอยู่ที่ ตลาดบางบ่อสมุทรปราการนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางครับ อ่าเนี่ยครับตอนนี้ผมอยู่ที่ นวนครครับเนี่ยครับบิ๊กซีนวนครอยู่ขวามือนะครับซ้ายมือก็จะเป็นลาน ที่ ตอนแรกว่าสาวน้อยจะมาลงครับ อ่าแต่ตอนนี้เหมือนย้ายที่ไปอยู่ที่ตลาดนวมิตรนะครับจะเลยบิ๊กซีไปด้านหลังผมมานิดนึงนะครับนิดนึงใกล้ๆกันครับไม่ไกลครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่บนถนนพหลโยธินนะครับผมก็ขับบนอ่า เส้นคู่ขนานเนาะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับวันวันนี้มันมีเหตุนะครับมันมีเหตุอุบัติเหตุนะครับก็คือ หลายๆคนน่าจะทราบข่าวเนาะ อุบัติเหตุอยู่ที่ แถวแถวเซียรังสิตครับอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตนั่นแหละครับ อ่าก็จะมีเหตุรถบัสนักเรียนเนาะที่ เกิดเหตุไฟไหม้นะครับทำให้มีเด็กนักเรียนเสียชีวิต หลายคนนะครับทั้งนักเรียนทั้งครูนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับ ครอบครัว ของนักเรียนแล้วก็คุณครูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนี่ยก็จะให้ดูการเดินทางครับเห็นไหมครับ รถติดมากครับผมปกติแล้วนะครับโดยปกติเลยนะครับการขับรถจากนวนครของผมไปจนถึงรังสิตเนี่ยนะครับ จะใช้เวลาแค่สิบกว่านาทีเท่านั้นครับ แต่วันนี้นะครับผมขับรถ จากนวนครไปจนถึงรังสิตนะครับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าครับ เพราะรถติดมากทั้งข้างนอกและก็ข้างในเลยครับ
บางนาตราดแล้วครับบางนาตราดแล้วอีกสิบห้ากิโลก็ถึงครับ ไง ไหวเปล่า
Wow.
อีกสิบห้ากิโลแล้วเจอกันครับ งานเข้าแล้ว ฝนตกอีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับ กำลังเปียกเลยครับเห็นปะ แต่ว่าพอแห้งไปไหนครับ หวังว่าจะได้เล่นนะวันนี้นะ สวัสดีครับ มาหอดจอดถึงครับ นี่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  ช่องไงช่องไง <laughs> วุฒิเจริญทรัพย์ครับช่องไงช่องไง แอดแอดมินบ้านฟ้าใสครับพูดอีกช่องหนึ่งครับ พูดช่องไงอ่ะ แอดมินบ้านฟ้าใสครับช่องไง มาอีกแล้วครับแอดมินฟ้าใสครับ ฟิลเตอร์ เออ เดี๋ยวจังน้อยก็จะเข้าไปครับ เข้าไปได้ปะ เดี๋ยวรอจังหวะครับรอจังหวะเข้างาน เดี๋ยวพายางไปหาแอดมินบ้านฟ้าใสอีกหลังหนึ่งครับอีกอีกคนอีกอีกช่องหนึ่งครับ โอ้ช่องใหญ่ช่องใหญ่เบิ้น ช่องใหญ่ช่องใหญ่ครับ อีกจักหน่อยก็จะเข้างานครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศหน้างานครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศโดยรอบครับ ข้างหน้าครับ ข้างในข้างในคนหลายแล้วครับ เลขเลขกับบ่ถึก ไปไหน ถึกถึกครับถึกอยุดถึกกิน ครับ เด็กรถเด็กรถนั่งซ้อนท้ายมาเด็กรถ เอ พรชัยมังสโลปิ๊งปิ๊งครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปก่อนครับ ฟ้าใสเฝ้าสองข้างเลยครับ
กอดครั้งสุดท้ายของพี่ชายบอกน้องบอก